เอาของเก็บก่อนของเก็บก่อน
เอาไปเลย อยู่ใกล้ๆแถวนี้ได้ไหมที่อยู่ใกล้
ได้ไหม
อยู่ได้เลยนะ
อยู่ได้อยู่ได้
ๆโอเค
โอเค นกบินนกบินนกบิน อ๋อเป็นโต๊ะมายากลไง ทำอยู่คนเดียวอ้าวแล้วใครดึงไว้อะ
เอ้ย
เฮ้ย
มัน ใครดึง
ใครดึงอ้าว
กระเป๋าไม่อยากไปหรือเปล่า
เหมือนมากเลย
ไหน
โอเค
ช่วยไหมช่วยไหม ก็ไปได้แน่เลยนะ นี่ไงไปได้ยังมันไปกันเนี่ย
อ้าวติดอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ย
ไม่ได้ไปไม่ได้นะ
มันก็ไม่น่าจะแข็ง
โอ้โห
ไปแล้ว มายากลมายากลด้วยมายากลด้วย อ๋อโอเค
ตบมุกเองอีก
เขาเฮฮาก็มีเขาเฮฮา ครับ
นี่มีลูกนึงนะ เฮ้ย อ้าวไปนู่นแล้ว อะไรของมัน
แล้วนี่แหละ
เข้าใจเล่นนะชุดต่อไป
กระดาษเปล่ากระดาษเปล่า มันจะมืดหรือพายเรือพายเรือ ต้องดึงออกมา อ้าว
อ้าวมันไปรวมกันนะ
โอ้ไปรวมกันด้วยเฮ้ย
เป็นผืนเดียวกันเลย
เออมันเก่งเว้ยมันเก่งเว้ย ไปมี
นี่
เห็นไหม สังเกตหลายทีแล้วพยายามจะเล่นของเขาอะอย่าไปเล่นของเขาอะ
เขาหวงของครับ
จะโดนใช้ตอนไหน
อย่าพึ่ง
เดี๋ยว
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดจะพี่สุดยอด
โอเคใครเล่นได้
ขวดหนึ่งใบกับผ้าหนึ่งผืน เอาผ้าคลุมไป คลุมไปที่ขวด
ขวดหาย1 2 3ขวดหาย
อย่าไปโดนเดี๋ยวตกแตก
เฮ้ย
เดี๋ยวตบให้อย่างนี้
ไอ้เด็กดูอย่าใส่อารมณ์พี่ ดูอย่างเดียว
นี่เขาถืออยู่เขาปล่อยไม่ได้ปล่อยมา
จับไปได้ ลองพับดูดิ อ้าวไม่มีอ่ะ เฮ้ยคนดูอย่าใส่อารมณ์คนดูอย่าใส่อารมณ์ เอามานี่ อันนี้สุดยอดสุดยอดทุกอันเลย
สุดยอด
อย่าไปเล่น
มันเล่นของจังเลย
เขาหวง อันนี้สุดยอด โอ้ยคอแห้ง คอ ไม่มีกระป๋องเดียวเฮ้ยพี่ขอป๋อง จะไปแบ่งพี่ชูศรีเขา พี่อย่าหวงดิอย่าหวงดิ เด็ดเลยนะเด็ดเลยนะ
กระดาษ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 
พับลงไป
เอาไป
แป๊บ
ใครอยากได้ใครอยากได้
อยากได้ครับ
ใครอยากได้
เอามาเอาท้องอยากได้
ไม่ให้ไม่ให้ เฮ้ย ล่วง โอเค pepsi show นะฮะหมดไปนะครับ สิ่งของที่เขาขอมานะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับเขานะเดี๋ยวไปลงคะแนนก่อนว่าจะให้หรือไม่ให้นะเขาเล่นโชว์กันแบบนี้นะฮะอ่ะเชิญลงคะแนนครับ
เชิญครับ
เป็นโชว์ที่น่ารักเหมือนโชว์ญี่ปุ่น เอาของไปฝึกฝีมืออีกก็ให้ไป
ผมว่าเขาสร้างโลกมาอย่างนี้แล้วก็อยากให้โลกสีสันสวยงามผมก็เอาใจช่วยครับทำต่อไปครับพี่
ให้ค่ะเพราะว่าชอบตอนที่แบงค์ร้อยลอยขึ้นมามากเลยค่ะไม่เคยเห็นที่ไหนเลยก็สิ่งที่พี่เขาขอมาก็อยากจะให้พี่เขาไปฝึกต่อค่ะยังไงก็ให้ค่ะ
ค่ะสำหรับกวางก็ให้นะคะก็อยากจะให้พี่เขาไปฝึกต่อเยอะๆค่ะแล้วก็จะได้ไปสร้างความสนุกสนานให้กับน้องๆหรือว่าคนอื่นต่อไปค่ะเอาใจช่วยนะคะ
ก็ขำดีขอให้มีความสุขสนุกสนานกันรักยิ้มโบครับผมให้ครับ
ขอราคา 10,000 บาทนะครับกับความสามารถที่เข้ามาโชว์สนุกสนานใน entertain แบบว่าคนดูได้ก็โอเคพอใช้ได้นะครับเหมาะสมกันครับให้ครับ
ให้ครับ
ให้ครับให้ครับเพราะพี่เขาได้อีกครับ
ให้ครับป.5 ครับ
ให้ค่ะเพราะว่าลีลาการเล่นเขาน่ารักดีค่ะ
คณะกรรมการเราก็ลงคะแนนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เสียงเขาปกติยังเนี่ยคุณนุ้ย
นี่เลิกโชว์แล้วนี่
อ๋อเลิกโชว์แล้ว
ปกติแล้วครับ
ไงครับ
ปกติ เสียงธรรมดา
ปกติครับ
คุณแป๊บซี่คะแนนที่คุณแป๊บซี่นะครับทำได้ คือ 99 คะแนนครับ ถือว่าพอใจ
คนละคน
โอเคแล้ววันนี้นะสิ่งของที่ขอมาอุปกรณ์มายากลนะครับก็ได้ไปนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้เราขอขอบคุณนะดาราของท่านของเรานะครับคุณหมูธิรพัฒน์นะฮะน้องกวางฟ้ารุ่งนะครับน้องนาวที่สานาถนะฮะคุณชูศรีนะครับคุณไทยเอกพันธ์และคุณท็อปการณีนุชครับ
ขอบคุณครับ
และผู้ชมเรานี้จากทางบ้านเลยนะครับขอบคุณครับ
พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับเกมพันหน้าให้รอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ